วันนี้มันจะ trigger เทา ขาดไปหนึ่ง
ยังขาดอีกเหรออาทิตย์ที่แล้วไม่ได้
ไปได้ได้ที่ห้า
หมดก่อน เพราะว่าวันนั้นก็ได้3ใบแล้วนี่ ขาดใบ
อยากได้ใบ ไม่ใช่อยากได้สัก6ใบถึง5ใบก็ได้ เปล่าเล่นเล่นไปเล่นมาขาดแขน
คีฟอยขาดแคลน
อย่างเคยเล่นญี่ปุ่นนะ trigger บาง deck อะไม่ใช่ trigger text เลย ทิกธรรมดา
ลำลาเนี่ยแหละ
สมมติทิกเทคมันจะเป็นของฟอนต์อะ อยู่ที่บาง deck จะใส่หรือไม่ใส่ก็ เพราะดอแพง ก็ของใช้ทำไมมากกว่าเริ่มก่อน
เริ่มก่อน
8
8 19 11
ก่อนจ้า
ว้าว
เปลี่ยน3
อยากเปลี่ยน4
เปลี่ยนมาก็เลย
นิดนึง
ช่วงนี้ช็อตแล้วไม่มีตังค์แล้ว
เหมือนกันตังค์ไม่ค่อยจะมี
ไอ้เหี้ยหมดกับไอ้นี่ไป1,100ยังมีค่าเน็ตต่ออีกโอ้ ค่าเกมกูต่ออีกโอ้ยเดือนนี้กูช็อตแล้ว
ช็อตหลายๆ
ไอ้เหี้ย เงินทำงานรายวันได้วันละ350หมดค่ากินค่าใช้ต้องเก็บตังค์จ่ายค่าไฟโอ้
ตาย
จั่วปุ๊บทิ้งหนึ่ง เปิด5ก่อน
เปิดห้าหาออเดอร์ หนึ่งใบ หาโลด
อันนั้นหายแล้ว
เว้นจัว ทิ้งดอ ไลท์เริ่มหลัง
เอาเรื่องนี้มาเล่นแม่งนี่แหละกูก็บาปแม่งต้องเช็คอย่างเดียวเลยเสีย
แพ้แน่8,000วิ่งเลย
เข้าเลยจ้า
เช็คฮิว
เช็คโฟกของกิน
ผ่านเลย
มันย้อนแสงมองไม่เห็นตัวอะไรนะ
ไอของเรียนนอนนะพี่
เรียนนอนไม่หมายถึงว่าเด็กเรียนนอนใช่ไหม
ใช่ใช่ โซหนึ่ง
จั่วแวนบวก5,000เปลี่ยนมาใส่เป็นนี้แทนแล้ว
ไม่ไหน
เนี่ย
อ๋อไม่ใส่คอมไบ
เจอคนรู้มา คมบายมันกำลังตีมาขอแค่10,000กะแค่15,000มึงมิดเลย อันนี้บวก5,000ไอ้นี่15 15,000ยังไม่มิด8,000แวน ไอ้ลองมาชาร์จหนึ่งด้วยเอาไม่ทันแล้วใช่ไหม
เคียว
อ่ะ15
เจอเข้า
ไม่เจอสักที
ผ่านนะ จนหนึ่ง ทิ้งเกณฑ์หนึ่ง ไลท์สกิลไลท์ไลท์สไลด์ออกมา
บอกไอ้เจออีกกี่
8,000ข้าง
แม่มัดจิ๊กมัดจิ๊ก
มาจิกมาจิก23
เข้า
เช็คไม่มี
เช็คไม่มี
ผ่านเลย
มือไม่ค่อยมีเล่น มือไม่ค่อยมี
มันทิ้งยุทธบูทไปพึ่งไอวานี่ไม่น่า มันหายยังไม่รู้เรื่องเลยเนี่ย บูทหายยังไม่รู้เรื่องเลยเนี่ย
โอเค ทิ้งนี่
ไล่
จากดอก จากนั้น จากมือ
โซหนึ่ง จัว
แค่นี้ก็ แค่นี้ก็สี่เวแล้ว
ใช่1 2 3 4
ตีแวน 9
25
มาตีกูสักตีน
มันปัด2,000ตามไหมนี่
แล้วมาตีปัดเศษ
ปัดเศษ
วัด
ทิ้งหนึ่ง
ทิ้งนี่
คอสองตัว
เรียกคนเก็บไฟสองตัว
แวนปล่อยเลย
ไม่ออก
หนึ่งคิด ไม่มีทิกเกอร์
20,000
ข้างนี้
20,000
20,000เข้า
ภาคละ15,000
คิออแวน
โอ้ได้ขี้อย่างนี้ตีข้าง
ตีข้างตีข้าง25 23
อย่างลาย
เล่นจัว
ไม่รู้ว่าเรียนอะไรใช้เรีย
ใช้มาทิ้งหนึ่ง เรียนนอน สกิลหลายๆโซนหนึ่ง ชุบ เกตหนึ่งหรือต่ำกว่าจากดอกหนึ่งใบ คนนี้
เจ๊กเราไม่ค่อยใช้เรียหรอก เพราะกูเสกเลย
ได้พิเศษได้ สกิลเลียนอนวัดหนึ่ง เจอหนึ่ง ขอการ์ดหนึ่งใบ เติม
เอามาเข้าโชว์
อืม
กูเช็คแล้วมันลงกูไม่ยอมลงข้างตอนแรกอ่ะมึงกะขอสองได้อ่ะแต่แรกกูพูดชี้กูต้องลงข้างดีวะกูได้ให้แวนทำเหี้ยอะไรกูเดทมาแวนไม่ได้ชี้
นี่เลย แวนตีเลย
แต่กดเทคแวนไม่ได้ควายอะไร
เมื่อตีโซนหนึ่ง ทิ้งมือหนึ่งใบ ทิ้งหนึ่งใบ บูทสามตัว 8 8 16
เข้าเลยแรงเกิน
เข้าใช่ไหม
แรงก็ปล่อย
สามได้เอง
โอ้ยเหี้ยไปแรกเลยแต่เออ
ที่เป็น ตัวโอเวอร์เดสกับตาทั้งหมดต้องไป ใช่
100 ล้าน จั่วสอง คีแวนปัดหน้าหมื่น ฟื้นหนึ่ง แวนจะเป็นสองคีคนนี้100 ล้าน ได้สอง ได้สาม คีแวน พลังข้างนี้ จะเป็นสามคี
กี่ ดอพลังจั่วก่อน
โอ้มึงออกไปได้สัส
ดอพลังจั่วก่อน
โอ้ยเขาได้จั่วแล้ว แล้วก็สกิลคนนี้เมื่อฮิต เอามือหนึ่งใบเข้าโซ แล้วก็จั่วคืนหนึ่งใบ
มันยังกระดีไอ้เหี้ยกูโดนสาม
สกิล จับลูกสองตัวโต้มโต้ม อันนี้ออก
ค่านี้ไม่มีปัญหาหรอก
ตัวนี้จะเป็น
ปัญหาคือค่าเหี้ยนี่เลย
100 ล้าน
สกิจืด 5,000อยู่ไหมนะข้างนั้น
อ่า ข้างนี้
ก็บนหมื่น
trigger ลูกหนึ่ง28 28บวก8 36
36
36คีย์เดียว skill คนนี้ บัตหนึ่ง เมื่อจบการต่อสู้ turn นี้มีการ boost 5ครั้งเอามันเข้า soul stand rear guard หนึ่งใบ100 ล้าน
เงียบไป
ผ่านเลย
เอาโอเวอร์กูว่าโอเวอร์ใส่สองกลับ
ติดต่อกลับ
พัฒนาอะไร ตัวหนึ่ง ไม่ค่อยมีอะไรดีๆให้
18 28
คอตุ้มตุ้ม
สลับกันมัน
หนึ่งสองสามสี่
5 20,000
30,000แวน
30,000
50,000 60,000 72,000 2 ที
ข้างนี้ด้วย
ลงบูธไหม
เฮ้ยกูได้ของต้องเข้าดิ
รอ
บัตรมึงจ่ายเท่าไหร่เดี๋ยวก่อน15
อันนี้ 8
28 33 4
8 8 21 21 21 31
21
8 4 3 บัตร 20,000มัน10มัน18
31 31บวกนี่ 46
28มัน48กูได้ของต้องการ 20,000
ปล่อยไป เช็คไม่มี
ไปฮิตหนึ่งแดม 72,000 ขี
46,000
สี่
แวน10 20 30 40 50
ปล่อยก่อน ไม่มี
ตีแวนมาหนึ่ง
เฮ้ยหน้าห้าดิอันนี้ปัดทางหน้า5,000
โอเวอร์ทีดิลูก
โอ้
โอเวอร์มาก็จบตรงนี้
จบเลย
สกิลขอสองตัว
ตุ้มตุ้ม
อย่างนี้แล้วก็ตัวนี้
แวนเป็น
33
33 33 28 43
ไหนหนึ่ง แบบนี้ไหม
48
มันได้
ว่ามาสองได้
หิว มีใบนี้
ให้ใครก่อน
โอแวน เฮ้ย
เอ้ ยรอด หรือเปล่า
รอดแล้ว ตี20,000 20,000เพอ30,000 30,000บูท15 45,000
ปล่อย ไม่มี trigger เฮ้ย trigger ไปไหน
พีจีไหม
PG
จะได้ถ้าไม่มีจะได้นับ
ไม่ต้องนับแล้ว
ว่าแล้ว กูรอดแล้ว
แวนแอนดอ โพโซนาจบการหนึ่งใบ Skill van บัตหนึ่ง จั่วการ์ดหนึ่งใบ call การ์ดจากมือหนึ่งใบ skill คนนี้เมื่อลงจากมือบัตหนึ่ง จั่วหนึ่ง van อีกฝ่ายเป็นเกรดสามคนนี้บวกหมื่น เกรดสามหรือต่ำกว่า เกรดสามหรือต่ำกว่า เกรดสามไม่ได้ เอาคนนี้ skill เมื่อลงจากมือ counter blast หนึ่ง ชุบเกรดสองหรือต่ำกว่า คู่
สองก็ตั้งกว่า
ใช่ ไอ้เกรดสามหรือต่ำกว่า จาก drop ไม่เกินหนึ่งใบ call ลงช่องมือ ชุบคนนี้ ตึ๊ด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  โอเคหมดลุกแล้ว van วิ่งเลย
มีแค่3เว็บใช่ไหม
ใช่ โซ่หนึ่ง ทิ้งมือหนึ่งใบ boost สามตัว
โอ้ยพีจีไปที่ขึ้นมาเมื่อกี้
เช็คสามได้หนึ่งสอง สามได้คนตาย ไม่ฮิตก็ไม่มีอะไร จับลุกสองตัว เติมเติม ทางนี้จะเป็น33 33 41ขี้เดียว
ฮิตมีเทค ใช่ไหม
ใช่
ไอเนี่ย
ไอ้นี่ก็จะเป็นลุกมาบวก20 30 43 41กับ43
มี
เย็นนั่นแหละ
ก็เป็นทั้งหมดไอ้ค่านี้41กับ30,000ก็43
ข้างนี้43ที่เดียว
ปล่อยแล้วแมทเช็ค
มาเลยหมดลุกแล้ว
มืออย่างนี้
ได้เจอเข้า
หมดแล้ว
ไม่มีพือ
หมดแล้วหมดแล้วมีแต่5 บาท5 บาทกับ15
30,000แวน
ว้า
ความมือประกาศเลยก่อนก็จะได้กูรอเด็กเงาแหละเด็กเงาก่อน
28 33
ไม่ได้มันถึงชนะดิกูยังไม่ได้
30,000แวน
ถ้ามึงเอาแวนออกมึงก็เอาแวนออกก็ได้มึงก็จะไม่มีการฆ่ากูชนะ
28 33
ตีไปดิเฮียตัวตีกูอยู่เต็มมือเลย
ตีแวน
บัตหนึ่ง โป้งโป้ง
กูจะเอาเวฟกูจะเอาอะไรดีวะเอาเวฟกูก่อน
เล่นเฮียอะไรสัตว์เล่นมาสนุก
แวนเป็นเท่าไหร่
23
23 23 23
เฮียก็ผิดเด็กเลย
ไม่ต่างกันเลยอ่ะ ปล่อยเลย ตายดีกว่า
ขี้แวนพลังค่ะ ขี้แวนพลัง
โอเค ตายสงบ
ฝัง
จัว เช็ค เช็ค ตาย
เกือบแล้วกู